สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่าน วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ หน้างานทอยดินครับ ที่เก่าที่เดิมครับ เก็บงานครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับ เก็บงานวันสุดท้ายโอ้โห นี่เขาเรียกว่างานทอยครับ โอ้ ปิดทางมาแล้วตัวนี้ พ่อ วิ่งอยู่สองคันครับ เสียบอยแล้วก็น้องนนท์ครับ บริษัทดินด่วนทั้งสองคันเลย บริษัทโทหนึ่งก็ คัดหมด คัดหมดตีนผีหัก <laughs> เนื่องจากว่าไอตัว ไอปลาย เขาเรียกว่าปลายอะไรนะปลาย ปลายเสื้อ ปลายเสื้อเกียร์วะ อ่ามัน มันบางครับ ทำให้เบ้าลูกปืนนะเบ้าลูกปืนเกียร์สี่มันหลวมมันเล่นตัวได้พอกดคาร์ดไปปุ๊บมันจะโยกได้ครับมันก็เลย ใช้งานได้ไม่ทนครับ นี่ก็เอาไป เข้าอู่เรียบร้อยแล้วครับ อยู่กับเจ้าวาเลนไทน์ครับ โอ้ดูการทำงานไหมเสียง เสียงนิ่มมากครับ อือ จะพามาดูสระตรงนี้หน่อยใหญ่แค่ไหนแล้ว โอ้ สระค่อนข้างจะใหญ่ครับ แปดร้อยเที่ยวครับ งานนี้ อือหือ ดูอ่ะ โอ้ เกือบหมดดินพอดีนะเนี่ย โอ้จานชายตัดตรงนะครับตัวนั้น เอาไว้ดึง ดึง slope เลยครับแล้วก็ปั้นคันให้เขาเลย สวยงามครับดูอะ ฝั่งโน้นขุดไม่ได้นะครับฝั่งโน้นเป็นดินทราย ขุดลึกไม่ได้ครับดินเอ่อถ้าขุดลึกปุ๊บ ดินทรายมันจะไหลลงมาข้างล่างมันจะพังครับ มันจะพังไปหาคันคูเลยนะครับ ก็เลยขุดได้แค่นั้นครับพอมาเจอดินเหนียวเราก็ล้วงลึกตรงนี้ได้ครับ ตัวนี้ล้วงลึกได้ โอ้สระลงนี้นี่ปีหน้านี่ปลาเยอะแน่นอนเลย กำลังหวานสบายเลยนะเนี่ยไม่ลึกเท่าไหร่ครับ หู ขายเหมาปลาได้เลยนะเนี่ย สระลูกนี้เหมาปลาเลยปีละหมื่นเลย อ้าว เหมาไปปีละหมื่นเลยครับ คุ้มอ่ะ คนเหมาสูบอ่ะคุ้มเลย ไป โอ้จันชายดิขุดฝีมืออยู่ดิ ไม่ธรรมดาครับ นี่ ไปแม่ เอาว่าไปเอา ไม่ยอมไปแม่ เออ เอา ดันตูดเลยพี่ชาย เออเอา เอา ดันชายดันตูดเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ยอมไปใช่ไหม <laughs> โอ้ นี่รองล้อรองล้อครับ เร่งเครื่องไม่แรงเท่าไหร่ครับพอดีพอดีเลย ไม่มีควันเลยครับ ถอยมาเสียบอย ถอย ผมว่าปล่อยไว้สัก เดือนหนึ่งนี่ดินน่าจะแห้งพอดีเลยเนี่ยเนี่ย ดินตรงเนี้ยดูไปมันเหมือนจะเริ่มดันได้แล้วเนี่ย แห้งแล้ว ครับ เออ โอ้ เมื่อวานแปดสิบเที่ยวครับ น้องมะนาว เหนาะเหนาะเลยแปดห้าสี่สิบสี่พัน หมดน้ำมันห้าร้อย กินหมูเลยอ่ะ หมอตาลก็ร้อยเที่ยวเลยคนเดียว เดี๋ยวเราไปถามเขาหน่อย เมื่อวานวิ่งได้แปดสิบเที่ยวรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
จะลองไป
ฮะ
ลองฟัง
ฮะ เมื่อวานวิ่งได้แปดสิบเที่ยวรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกเอ่อเหนื่อยครับ
ในประวัติศาสตร์เลยใช่ไหม
นะ
ทำลาย ในประวัติศาสตร์เลย
หมดหมอนี่นะ
ไม่ที่เคยวิ่งมาน่ะ
เคยเคยวิ่งมาเคยได้ร้อยอยู่ครับ
ฮะ
เคยได้ร้อยเที่ยวอยู่
วันละร้อยน่ะ
ครับ
วิ่งอยู่ไหน
พระพาชัยเหรอ
วิ่งอะไร
วิ่งตามบอย
อู้ วันละร้อยเที่ยวเลย
ครับตอนนั้นได้สามพัน
ปอด นึกว่าทำลายสถิติ โอ้ ฮึบ หมดหมด หมดอย่าเอาเอาเอา โอ้โอ้ โอ้ วันนี้ก็เก็บงานแล้วครับที่ตรงนี้ประมาณสามสิบแปดรถนะครับ สามสิบแปดรถแล้วก็ อ่าแมคโครจะทำงานชั่วโมงครับ แมคโครจะปั้นคันนาตรงนู้นเลยครับ อ่าขุด ดึงดินจากข้างในอ่ะ มาปั้นมาปั้นมานี่อ่ะปั้นมาเนี่ยครับมาชนสระนี่เลยครับ ปั้นมาชนสระ ตอนนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จานชายจะเดินมา ดึงดินนะครับ ตัดดึงดินขึ้นมาแล้วก็ใส่คันเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เดินมาตัด slope เลย ตัด slope มาใส่คันเลยครับเนี่ย โอ้สายไงเนาะ สระใหญ่มากเลยเนี่ย น่าจะได้อยู่ประมาณหนึ่งไร่อะสระลูกเนี่ย ปึ๊บ โอ้จานชายทำไมขับนิ่มจังเลยวันเนี้ย ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้เลยอะ ตั้งแต่ได้ได้น็อตมาใส่ฟัน ที่หลุดหายนี่ขับนิ่มมากเลย โอ้ไม่มีเสียงเมื่อกี้เลยอะ แจ๋ว นี่ นี่โอ้ยอย่างนิ่มเลยอะ นี่ครับรถไม่จำเป็นต้องเร็วหรอก เอาแค่นี้อ่ะให้มันทำงานเสมอทั้งวันไม่จุกจิกก็พอแล้วครับ ถ้ารถเร็วมัน เร็วเกินมันก็จะจุกจิกครับมันจะเสียเร็ว ไป โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ใกล้จะได้เวลาไปลุยงานใหญ่แล้วครับสำหรับทีมงาน ไปสองคันเลยคันใหญ่ไปสองคันเลยครับ ตอนนี้ดินน่าจะแห้งดีแล้วแหละ โอเคครับลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับผม